โอเคและกับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เออ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ มีเออน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเอออยากเห็นหน้าผมนะ วันนี้ก็เลยจะจัดให้นะฮะ สักสองรูปนะ อ้าวนับพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออ ก็ไม่หน้าตาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ พอปานนั้นนะฮะ เออ นะฮะ ดูรูปกันไปแล้วนะ แล้วผมทำอะไรอยู่ทุกวันนี้นะ ผมทำงานนะฮะ ทำงานเกี่ยวกับอะไรก็เป็นเด็กรถนะฮะ พี่เออเป็นคนอยู่ไหน ผมอยู่อุบลนะฮะ ผมเป็นคนอุบลคนอีสานนะฮะ <coughs> ถ้าคิดว่าผมเมาผมไม่ได้เมานะ ที่ผมเล่นเกมนะ ผมเออที่พูดไปก็เพื่อความสะใจนะฮะ และแบบอินกับเกมนะฮะ เราไม่ต้องเล่นแบบซีเรียสนะฮะ ที่ผมเออทำเหมือนซีเรียสแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมก็ทำไปให้มันเหมือนแบบเออมีอารมณ์เหมือนเราไปอยู่ในนั้นนะฮะ เออ แล้วทำไมผมถึงเล่น Classic Action นะ ก็ผมชอบเกมยิงอะ แนวยิงผมชอบอยู่แล้วนะฮะ มันแบบคล้ายๆกับเกม พี บี นะฮะ โอเคนะ ก็ไม่มีเรื่องข้องใจแล้วเนาะ ก็มาตอบให้แล้วนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นธนูกันนะฮะ เออ เราจะมาเล่นธนูด่านไหนดีเออ นี่นะ ขอเลือกด่านก่อนนะ แป๊บนึง ด่านไหนวะ ด่านไหนวะ เอาด่านนี้นะเปล่า เอาด่านนี้เลยนะฮะ มีคนเล่นหรือเปล่ามีนะฮะ เราก็กดสตาร์ทไปเลย นะฮะ โอเค โอเค อ่ะ เอา มีอยู่สอง สามคนเนี่ย มึงก็เล่นสิ เออ กดสี่สตาร์ทไปเลย เออ นั่นแหละ นะฮะ <coughs> ก็ผมได้ไปฝึกยิงธนูมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะฮะ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้มันควรอะไรนะ มันชอบขึ้นมากเลยนะ ทักทายด้วย เออ ระเบิดนะฮะ ปังเอาไม่ถูก ไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ให้ยิงก่อนสิ เอาไหมจะให้เล่นปืนเนี่ย เอาไหม สงสัยไม่เอานะฮะ มันวิ่งเป็น มันน่า เอาไหนวะ เพิ่งให้กูยิงหน่อยสิ ยิงแต่คนเดียวเหอะ กูไม่ได้ยิงไง ไอ้เหี้ย กูถ่ายคลิปนะเว้ย เสร็จกูเอาไม่โดน เสร็จกูละ ไอ้สัส โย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  โชโชโช มาแล้วมันมาแล้ว มัวยืน action อยู่นี่ไปตายเลยฮะ ไฟกับพี่เลยไอ้น้องไฟกับพี่เลยไอ้น้องไอ้เหี้ย เนี่ยเพื่อนมันมาแล้วนะฮะ มันบอกเพื่อนหรือเปล่าว่ามีคนลุมกูหรือเปล่ามันบอกว่าอย่างนี้เอ้ามันตายแล้วนะ ตายสัตว์ เอ้ยยิงไม่โดนเอ้า โอ้ยกดยิงไม่ได้เฮีย ตายตายตาย เฮ้ยเสียดายว่ะ โอเคนะเพื่อนก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยมันตายแล้วเพื่อนเรานะฮะ มันยิงไม่โดนมันยิงโดนยากยากเออ ไฟโอ้ย what the fuck มันเสือกไม่เล่นธนูในสัตว์ ถอยหลังมันแมงมาเยอะจุ๋หายเลยมาเยอะแหละ เก็บสามไอสัตว์โอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะครั้งเดียวสาม ปะเถอะ มันเป็นไปได้จังได สัตว์ โอ้ผมรู้วิธียิงธนูแล้ววะ เอายะยิงไม่ทันนะมันไวกว่านะ ตึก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 เอาแม่งเลยสัตว์เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเออ น่าจะจบเกมน่าจะเป็นแปดนาทีนั่นแหละนะ นี่แน่สัตว์ โอ้ยจะเป็นอมตะนานจังนะมึงเนี่ย แม่งเสือกไม่ตายวะ เชี่ย ขอควงระเบิดสักลูกสิ เอาไปไปกินไอ้สัตว์ โอ้ อะไรวะตายแล้วก็เกิด นะมันก็ธรรมดาตายแล้วมันเกิดนะพูดผิดนะ เราขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ตายเนี่ยนะสัตว์กูไม่ยอมตายหรอกเหี้ยรู้วิธียิงแล้ว ถ้ามันจะมาเออซ้ายเราต้องยิงซ้ายไว้ก่อน โอ้ยมาสองไม่ได้นะอย่างนี้ โอ้ยหลัง ถ้าเราถือธนูมาอย่างนี้นะมันจะมันจะยิงแต่เรานะจริงๆนะที่ผมเล่นมานะ มันจะชอบเออยิงแต่เราไปทางนั้นไอ้สัส ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มึงอย่าเพิ่งไปสิไอ้เหี้ย ไปไหน โอ้ยไม่ตาย กูขอสักคนกูไม่ได้สักคนเลยยิ่งไปบุกยิ่งตายไอ้สัตว์ โอ้ มึงตายกูเนี่ยธนูขี้กากมึง แม่งเอ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดนอีกอื้อหือ ตายสัตว์ ใครอีกเนาะมึงยิงกูอะไรกันนะกันนะเอ้าหลังกูก็มี ติดไอ้สัตว์ติด โอ้ มันลุม ไม่ลุมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะก็เรามาบุกฐานเขาอย่างนี้เนาะก็ธรรมดานะฮะ วันนี้ผมจัดยาวไปเลยนะยาวๆไปเลย แม่งเอาแม่งยี่สิบนาทีดีกว่าไหมสัตว์ ตายซะ มึงกูขิงมานานแล้วมึงอยู่นิ่งๆแม่งเอ้ย นี่เนี่ยสัตว์สะใจกูมากไอ้เหี้ย โอ้ยเสือกมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ตายเอ้าติดติดไอ้สัตว์ติด มันก็ลุมกูอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเออคนอื่นก็แม่งมียิงไอ้สัตว์ไม่ยิงเนี่ยแต่ยิงแต่กูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ติดกล้วยอะไรเงี้ยโอ้ อืม
Invincible.
ไม่ไม่โดน นี่เนี่ยไอ้สัตว์ไม่โดนกูซ้ำไม่โดนกูซ้ำไอ้เหี้ย ถ้าเราอยู่นี้เราก็ไม่ตายนะฮะจริงๆนะดูนะโอ้เลือดเจอแค่ห้าอย่างนี้สัตว์จบเกมแล้วโอ้ยยิดเก๋